อ่ะผมสรุปให้ Wcs Wcs แบนสองตัวนะครับหนึ่งคือซาเชียน อ่าซาเชียนอยู่ที่ออลาวโอเค ตัวแรกที่แบนคือซาเชียนครับห้ามเล่นเลยเนาะสำหรับตัวที่สองที่แบนก็คือลาปาสครับห้ามเล่น สำหรับสองตัวนี้ถ้าหยิบมาคุณจะโดนบังคับแพ้ทันทีนะครับส่วนตัวละครตัวที่สามครับโดนแบน skill สาย Rapid Spin Water Spout หรือก็คือคาเมกนะ Water Spout กับ Rapid Spin ห้ามใช้นะครับคุณเอามาเล่นได้แต่ห้ามใช้สองท่านี้ถ้าใช้สองท่านี้คุณโดนบังคับแพ้เลยโอเคตามนั้นนะสำหรับ Wcs แล้วก็การแข่งขันแบบ ดับเบิลยู ซี อาร์ การแข่งขัน World Championship Series เนี่ยเขาจะใช้โหมดการแข่งขันเรียกว่าโหมดทัวร์นาเมนต์ซึ่งไอโหมดทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันจะทำการปลดล็อกทุกอย่างไว้ให้อยู่แล้วเพราะงั้นไม่ต้องมีไม่มีปัญหาเรื่องอันนี้อันนี้คือกฎเขาบอกไว้ชัดเจนแต่โหมดเนี่ยจะมีข้อเสียตรงที่ โหมดนี้นะครับจะมีปัญหาเรื่องของ Emblem ก็คือ Emblem อ่ะ เปิด Emblem แป๊บ อ่ะ Boost Emblem Boost Emblem ไม่สามารถใช้ได้ในการแข่งขัน World Championship Series นะครับอันนี้ทุกคนต้องเข้าใจตรงกันก่อนเพราะฉะนั้นสำหรับทีมไหนที่ซ้อมมายังไงก็ตามทีคุณจะไม่สามารถใช้ Emblem ได้นะครับอันนี้คุณต้องไป วางแผนกันเอาโอเคเนาะตามนั้นนะครับสำหรับการแข่งขันเนี่ยมันจะแบ่งเป็นทั้งหมดเอ่อสามรอบสามรอบนะครับสามรอบนะ ในรอบแรกอ่ะในรอบที่หนึ่งนะครับจะมีทั้งหมดสี่สิบแปดทีม ทีนี้การแข่งแบบสี่สิบแปดทีมเนี่ยมันจะเป็นการแข่งแบบอ่า Swiss Draw ซึ่งก็คือเดี๋ยวเขาจัดเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานเขาคงจัดมาให้เองว่าเราจะเจอใครอะไรยังไงนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งสำคัญที่ต้องรู้ก็คือในการแข่งแบบ Swiss Draw เนี่ยจะมีหนึ่งทีมนะครับที่ มีอ่าจะมีหนึ่งทีมที่ชนะหกเกมติด อ่าหนึ่งทีมที่ชนะหกเกมติดนะครับหก win streak แล้วก็มีห้าทีมที่ชนะเอ่อ ที่มีห้าทีมที่ชนะแบบห้าเกมกับอ่าหนึ่งแพ้อ่ะ แล้วก็มีอีกสิบทีม ที่ชนะแบบสี่ win กับสองอ่าสองแพ้ ทีนี้จากที่อันนี้คืออ่าถ้า Swiss Draw เนี่ยมันจะแข่งไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเพื่อหาทีมที่ เรียกว่าชนะชนะรวดทีมเดียวซึ่งพอมันได้ปั๊บแบบเนี้ยเขาจะเอาทั้งหมดสิบหกทีมซึ่งสิบหกทีมเนี่ยครับมันมาจากตรงนี้ทั้งหมดเลย มันมาจากจุดนี้ครับพูดง่ายๆก็คือในการแข่งขันวันแรกนะครับ ในการแข่งขันวันแรกอ่ะถ้าทีมคุณอ่ะต้องการที่จะเข้ารอบในวันที่สองนะห้ามแพ้เกินสองต้องชนะสี่ตามนั้นนะประมาณนี้ละกันผมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คิดว่าถ้าที่ผมคำนวณไม่ผิดจะเป็นแบบนี้ครับทีนี้มาต่อในรอบที่สองครับในรอบที่สองเนี่ยมันจะเหลือทั้งหมดสิบหกทีมใช่ไหม สิบหกทีมอ่ะมันจะถูกแบ่งเป็นสี่กลุ่มครับ โดยแต่ละกลุ่มอ่ะจะมีกลุ่มละสี่ทีม อ่ะก็คือมันจะกลายเป็นว่ามันจะได้ทั้งหมดสิบหกทีมเนี่ยโอเคนะทีเนี้ยสี่กลุ่มอ่ะอ่าใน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 หนึ่งกลุ่มอ่ะอ่ะในหนึ่งกลุ่มนะครับ ในหนึ่งกลุ่มนะจะแบ่งสี่ทีมใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่จะทำการแข่งแบบ round robin หรือก็คือเป็นการแข่งแบบพบกันหมดเพื่อเก็บแต้มครับ เข้าใจคำว่าการแข่งแบบพบกันหมดใช่ไหมก็คือหนึ่งเจอสอง หนึ่งเจอสาม หนึ่งเจอสี่ สองเจอสาม สองเจอสี่ แล้วก็สามเจอสี่ไม่ผมไม่รู้ว่าเขาจะเรียงลำดับยังไง แต่จะมีการแข่งเกิดขึ้นทั้งหมดหกครั้ง แล้วแต่ละทีมจะต้องแข่งสามครั้ง ซึ่งมันจะเป็นการแข่งเจอกันหมดเลย ทีนี้เขาจะเอาคนที่แต้มสูงสุดสองทีมนะครับ สมมุติว่าเป็นทีมหนึ่งกับทีมที่สองนะ เอาแต้มสูงสุดสองทีมนะครับ ไปต่อที่รอบอ่ารอบ final อ่ะรอบ final แล้วกัน อันนี้คือการแข่งในรอบที่สามนะ อันนี้คือการแข่งรอบที่สองโอเคเนาะ โอเคนะ อันนี้ อันนี้ อันนี้สำหรับอ่าสองทีมสองทีมที่แบบแต้มเยอะสุดนะ ถ้าชนะได้สามแต้ม ส่วนทีมที่แพ้ถ้าแพ้แบบสองศูนย์คุณไม่ได้แต้ม ถ้าแพ้แบบสองหนึ่งคุณได้แต้มหนึ่งคุณก็ไปไป เล่นกันเอา ผมไม่รู้ว่าจะใช้แผนอะไรยังไง โอเคเนาะเขาจะหาสองแต้มนะ แต้มแต้มเยอะสุดนะครับสองทีม ไปต่อที่รอบที่สาม แต้มเยอะสุด ทีนี้ มาต่อที่รอบที่สามครับ รอบที่สามเนี่ยเขาจะใช้ระบบที่เรียกว่า Double Eliminate Eliminate นะครับ โอเคนะ Double Eliminate เนี่ย ให้พูดกันตามตรงก็จะเป็นทีมแบบ อ่าแปดทีม อ่ะผมผมจะไล่ให้ดูก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ ยากเว้ยเจ็ด แปด อ่ะ อันนี้คือแบบทีม อ่า แต่ละกลุ่มอ่ะจะได้มาสองทีมใช่ไหม มีสี่กลุ่มก็จะได้แปดทีมครับ ก็จะเป็นทีมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อะไรแบบนี้นะ โอเคไหม แล้วก็ไปแข่งแบบ Double Eliminate กันต่อนะครับสำหรับกฎกติกา Double Eliminate อ่า Double Eliminate ก็คือ ถ้าคุณแพ้คุณยังไม่ตกรอบนะครับ คุณจะไปเล่นต่อที่สายล่าง ก็คือเป็นการแข่งแบบมีสายบนสายล่างนั่นเอง สำหรับใครที่งงนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวนะ อันนี้คือสมมุติว่าหนึ่งเจอสอง หนึ่งชนะนะ หนึ่งเจอสอง แล้วก็สามเจอสี่ ปรากฏว่าคนที่ชนะเป็นหนึ่งกับสาม อ่ะหนึ่งกับสามก็ อ่ะ ทีนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน เจอกันห้าอ่ะห้าชนะกับเจ็ดชนะนะครับ สมมุตินะครับ สมมุตินะ ทีมที่สองกับทีมที่สี่เนี่ย แล้วก็ทีมที่หกกับทีมที่แปดเนี่ย อ่า ทีมที่ อ่า ทีมเนี่ย ก็จะไปเล่นต่อที่สายล่าง ยากเว้ย อ่าเนี่ยจะเป็น lower bracket อันนี้จะเป็น upper upper bracket อ่าสองสี่ สองสี่แข่งกัน สมมุติว่าสองชนะสี่ตกรอบ หกแปดแข่งกัน สมมุติว่าหกชนะแปดตกรอบ โอเคนะครับ ทีเนี้ยหนึ่งสามอ่ะ อ่า ทีเนี้ยหนึ่งสาม หนึ่งสามแข่งกัน สมมุติว่าหนึ่งชนะนะครับ สามอ่ะ จะต้องมาเจอกับสองตรงนี้ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าห้าเจ็ดเจอกัน สมมุติว่าห้าชนะนะครับ เจ็ดอ่ะต้องมาเจอกับหกตรงนี้ โอเคนะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าสมมติ อ่า สามแพ้ก็ยังมีโอกาสเล่นตรงนี้ ถ้าสมมติว่าสามแพ้ สมมติว่า สมมติว่าสามเจอสองอ่ะสามแพ้สองชนะสองก็เข้ารอบหกเจอเจ็ด เจ็ดแพ้หกเข้ารอบ อันเนี้ยจะหลังจากอันเนี้ยเขาจะแข่งกันต่อครับ แข่งกันต่อสมมติ อ่า หลังจากที่เขาชนะสองสามกับหกเจ็ดมาแล้วอ่ะเขาจะแข่งกันต่อสมมติว่าหกแพ้ ก็จะเหลือสองทีเนี้ย พอถึงตรงนี้นะอ่ะผมสรุปให้ก่อนพอถึงพอถึงตรงนี้นะครับพอถึงตรงนี้นะสามทีมนี้จะเข้ารอบอันนี้สามสามทีมนี้จะเข้ารอบแล้วครับสามทีมเนี้ยจะเข้ารอบไปเล่นกันอ่ามันจะ เอาเป็นว่ามันจะเข้ารอบก่อนเขาทุกคนเข้าใจตรงกันว่าถ้าคุณมาถึงตรงนี้ได้นะครับคุณเข้ารอบละ คุณคุณเข้ารอบเลยคือคุณเข้ารอบเลยทีนี้ ถ้าผมถามผมว่าการแข่งขันหลังจากนี้มันมีผลยังไงการแข่งขันหลังจากนี้ก็คือมีผลเรื่องเงินรางวัลครับนี่ครับอันดับหนึ่งถึงสามอยู่ตรงนี้แต่อันดับสี่คือคนนี้ครับ อันดับสี่คือคนนี้นะก็คือแบบคุณแพ้มาแล้วแต่ว่าคุณโอเคคุณคุณได้ที่นี่อ่าสี่ตรงนี้คือที่สี่อ่ะจะได้พันห้าร้อยเหรียญอันเนี้ยอันเนี้ยคือเอาไปแค่อ่าไม่แค่เยอะนะพันห้าร้อยเหรียญนี้ก็เยอะมาก อ่าส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวไปแข่งกันต่อส่วนทีมที่เหลือที่ตกรอบก่อนหน้านี้ก็เจ็ดร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ทุกทีมทุกทีมนะที่ถึงตรงนี้นะครับทุกทีมที่ถึงตรงนี้นะเจ็ดร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ทีมตรงนี้ได้พันห้าร้อยอันนี้มาแข่งกันต่อทีนี้สำหรับบางคนอาจจะไม่ชินเรื่องกฎที่เรียกว่า Double Eliminate นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อนะครับ สำหรับกฎ Double Eliminate นะครับผมก็คือหลังจากที่คุณปั๊บ อ่ะสมมุติว่าคุณเล่นเล่นกับตรงนี้ใช่ไหมสมมุติว่าทีมหนึ่งชนะนะครับ ทีมห้าก็จะมาตรงนี้ ก็จะเป็นห้ากับสอง ถ้าสมมุติว่าห้ากับสองตีกันปรากฏว่าสองชนะนะครับอันนี้จะเป็นรอบแชมป์ละแล้วห้า ห้าเนี่ยก็จะได้เป็นที่สามไป หนึ่งกับสองตีกันต่อสมมุติว่าหนึ่งชนะหนึ่งได้แชมป์ หนึ่งได้แชมป์ สองได้ดอกสองได้สองอันนี้คือจบ แต่แต่นะแต่ แต่ถ้าหนึ่งกับสองนะครับ สองชนะจะมีสิ่งที่เรียกว่า reset round อ่ะ ก็คือถ้าสายล่างชนะสายบน จะมีสิ่งที่เรียกว่า reset round reset round คืออะไร reset round คือการแข่งซ้ำอีกรอบครับให้หนึ่งกับสองแข่งซ้ำอีกรอบถ้าสองชนะอีกหนึ่งครั้ง สองได้แชมป์ หนึ่งได้ที่สอง โอเคไหมครับ นี่คือความต่างนี่คือความต่างต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่าสายบนน่ะ ใครก็ตามที่อยู่สายบนน่ะจะได้เปรียบในรอบแชมป์ครับเพราะว่าคุณจะมี reset round ตรงนี้นี่คือกฎของ double eliminate นะ อืมนี่คือกฎของ double eliminate โอเคนะครับอันนี้อันนี้คือสิ่งที่นักแข่งทุกคนควรเข้าใจนะครับตามนั้นที่หนึ่งนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญครับสมมติอ่ะสมมติสมมติสมมติจบตรงนี้นะอันนี้อันนี้เราไม่เอานะอันนี้ที่หนึ่งนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญ ที่สองก็ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญอันนี้ได้ที่สามที่สามอยู่ที่ สามพัน เหรียญ ก็ที่สี่ที่สี่อยู่ตรงนี้ที่สี่อยู่ตรงสายล่าง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญส่วนที่เหลือคือเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญตามนั้นครับพรุ่งนี้การแข่งตากจากกำหนดการย้ำอีกครั้งว่าจากกำหนดการนะครับผม อ่าผมอยากจะพูดอย่างนี้ก่อนว่านักแข่งทุกคนควรเตรียมตัวให้พร้อม ไม่ว่าการแข่งจะเริ่มเมื่อไหร่คุณเตรียมตัวให้พร้อมเลยดีกว่าครับ แบบแปดโมงเช้าคุณตื่นมาคุณเตรียมตัวเลย ดีที่สุด ดีที่สุดจริง ๆ แต่ว่าอ่ะเพื่อความแบบอ่ะไหนๆก็ไหนๆก็แบบ ไปดูกำหนดการกำหนดการนะครับ จากที่ผมดูมาอีกแล้ว ผมบอกตามตรงว่าผมไม่มั่นใจทุกคนควรตรวจเช็คด้วยตัวเองเพื่อความถูกต้อง แต่ว่าอ่ะจากที่ผมดูมาก็คือ เริ่มเวลาเที่ยงไหมรายงานตัวอ่ะรายงานตัวเก้าโมงแล้วก็เหมือนจะเริ่มเริ่มตั้งแต่เช้าอ่ะเออเริ่มแต่เช้าไม่ใช่เที่ยงหรอกขออภัย เริ่มรายงานตัวเก้าโมงเช้าแล้วก็เริ่มทำการแข่งขันเลยนะครับ ก็คู่แรก ตามเวลาไทยอยู่ที่เที่ยงเที่ยงนะครับ เที่ยงตรงสำหรับ WCS ครั้งแรกนะครับ สิบหก เมษายน สี่โมงเย็นเป็นต้นไป ก็คือพูดง่ายๆคือ วันแรกไม่มี stream นะครับ เพราะงั้นใครอยากออกกล้องวันที่สองนะครับ โอเคเนาะวันที่สองถ้าคุณได้อยู่top three อ่ะ คุณได้ออกกล้องแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องห่วง โอเคนะครับ อ่ะ ตามนั้น อันนี้ก็ให้ให้เห็นไปเลยสำหรับใครที่ต้องการออกกล้องนะประมาณนั้น อ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนละกันครับสำหรับการแข่งขัน WCS นะ World Championship Series ทีนี้ถ้าถามผมว่าคุณแพ้ อ่ะ แพ้รอบนี้เป็นอะไรไหม ไม่เป็นไร ผมผมอธิบายให้ฟังก่อน อ่ะ ผมผมเพิ่มเติมให้นิดนึง สมมุติว่าถ้าคุณแพ้รอบนี้นะครับ รอบเดือนเมษานะครับ อ่า April A P R I L ถ้าคุณแพ้อ่าสำหรับรอบ A อ่ารอบเนี้ยเราจะหา สาม ทีม อันเนี้ยอันเนี้ยสามทีมสามทีมที่เออผมผมลืมผมลืมขออภัยสำหรับทีมที่ได้ที่หนึ่งที่สองและที่สามนะครับ จะเข้ารอบไปเล่นอ่าจะเข้ารอบต่อ จะเข้ารอบต่อไปเล่นต่ออีกรอบหนึ่งซึ่งเราจะได้มาทั้งหมดสามทีมใช่ไหมจากเมื่อกี้ เดือนเมอ่าเดือนห้าหรือก็คือเดือนพฤษภาก็จะหาแบบนี้แหละอีกสามทีม ซึ่งความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้ อันเนี้ยได้เงิน ได้เงินแบบที่ผมบอกเมื่อกี้เลย อันนี้ก็ได้เงิน แต่ <laughs> แต่ถ้าคุณชะล่าใจนะครับ แล้วคุณมาที่เดือนอ่าการคัดรอบในในเดือนมิถุนายนเขาเอาแค่สองทีมนะครับ แล้วเขาเอาสองทีมเนี่ยไม่ได้เงินนะครับ ได้ตั๋วอย่างเดียวครับ เพราะฉะนั้นใครต้องการ W ใครที่พลาด WCS รายการนี้ไม่เป็นไร คุณยังมีรายการนี้อยู่ คุณยังมีรายการนี้อยู่อ่ะแต่ว่ารายการนี้ไม่ได้เงินนะครับเขาได้ตั๋วอย่างเดียวนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นอ่ะเขาก็จะเอาแปดทีมอ่ะแปดทีมในโซนภูมิภาคเอ่อโซนภูมิภาคของเราเขาเรียกว่าเอ่อเอเชียแปซิฟิกเวสนะ อันนี้คือโซนเรานะเขาจะเอาเอเชียแปซิฟิกเวสแปดทีมนะครับ มาหาแค่สามทีม น่าจะใช้ระบบ single หรือ double eliminate ผมไม่รู้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน หาสามทีมเพื่อไปแข่ง World Championship Series โอเคนะ World Champ Series อ่าโอเค ก็ตามนั้นครับ อันเนี้ยขั้นแรกเราอยู่ตรงนี้อยู่ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะ เราอยู่เราอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะงั้นคุณพลาดตรงนี้ไม่เป็นไร คุณมีตรงนี้ คุณพลาดตรงนี้คุณมีตรงนี้ ถ้าคุณพลาดตรงนี้คุณหมดสิทธิ์ ทีนี้พอคุณเข้ารอบแล้วอ่ะ อย่าเพิ่งชะล่าใจ เพราะว่าคุณต้องมาแข่งตรงนี้ต่อ แข่งตรงนี้ อันนี้คือรอบที่สอง เพื่อที่เพื่อที่จะชิงสามทีมไป World นะครับ แต่อันนี้ได้เงินนะ ได้เยอะด้วย แล้วก็ถ้าคุณได้ไป World นะครับ World คัดสิบหกทีม จากทั่วทุกภูมิภาค ไม่รู้มีที่ไหนบ้าง แต่มีของเราแปดทีมนะแปดทีมหาสามทีมนะครับ ที่หนึ่งน่ะ ที่หนึ่งนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ อยู่ตรงนี้ แต่ว่า World Championship Series นะครับ ที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่งนะ เอ้ยหนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสนเป็นกำลังใจให้ละกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการแข่ง Wcs ก็ผมมาวาด roadmap ให้ดูคร่าวๆละกัน หวังว่าทุกคนทุกคนจะเข้าใจเรื่องของลำดับการแข่งแล้วก็รอบเล่นอะไรพวกนี้นะครับ ก็ตามนั้นเนาะเป็นกำลังใจให้นะครับผม ก็ขอให้โชคดี ทีมไทยที่ลงแข่งในเดือนนี้มี สิบสอง ทีม ก็มีคาสโนวามา เอ็ม เอ็ม Harmony ซี เอ็น เอ็กซ์ แก๊ง C สองทีม จีเนียสยูยี่อ่ายับยูยี่ใช่ไหมแล้วก็ Eternal Up to Go แล้วก็กำแพงอ่ะไอทีมกำแพงอ่ะ Diamond Wall Shooting อ่ะแล้วก็ไอทีม Low ไอ คิว อ่ะแล้วก็ทีม สิบแปด ทีมมงกุฎอ่ะทีม เอ็ม เค ทีม เอ็ม เค อ่ะก็ สิบสอง ทีมครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกทีมนะครับสำหรับการแข่งขันครั้งนี้ส่วนใคร ใครอยากออกกล้อง ก็ ผมผมผม ผมบอกเลยว่ามาให้ถึง มาให้ถึงรอบหลังๆครับ เพราะว่าอันนี้ อันนี้ อันนี้ผมผมบอกก่อนผมไม่รู้นะ คือเขาบอกว่าเขาเขาเขาถ่ายทอดสดตอนบ่ายสามทุกคนจำได้ไหมถ่ายทอดสดวันที่สิบหกตอนบ่ายสามนะครับ อันนี้อันนี้ อันนี้วิเคราะห์คร่าวๆนะ ถ่ายทอดสดสิบหกบ่ายสามนะครับ รอบที่เขาถ่ายทอดสดแน่ได้แน่ๆนะ ได้แน่ๆ คือรอบนี้รอบชิงแชมป์แน่ๆ <laughs> เพราะงั้นคุณมาให้ถึงแล้วกัน โอเคนะ ถ้าคุณมาถึงอ่ะ คุณได้ออกกล้องแน่ โอเคนะครับ ตามนั้นนะ โอเค ตามนั้นอ่ะเป็นกำลังใจให้ทุกทีมนะครับผมนะสู้ๆครับ อย่าลืมนะ เขาแบนลาปาร์ตแบนซาเชียน แบนคาเมกสายสายเอ่อสายเครื่องเครื่องซักผ้านะครับ โอเคนะครับ เจอกัน เป็นกำลังใจให้ ใครสงสัยอะไรก็ทักมาถามได้ ไปละ เล่นเกมดีกว่า